ตาลูกจึงได้มาไหวบ้บอดขอบคุู่องค์ปาริิตนาราชอุ่มชูให้เกื้อนุน้ำสมบูรณ์พระนางประคับอยู่กอบลูกหลานบุตท่านจงม

ไอ้พวกพ่อกุตนนั่นและแม่นพออยูสู้นั่นและแม่นโดงดังหมอลำใส่คำปูเอยหมอลำำปูเอยปูละปูเอยปูเอย រួយពីងួយហំណាំเด้อរួយក៏រួយហំណាំเด้อដុំនោះឡាណាំព្រឺណាំព្រឺ เด็กนิว,วันทาลูกพ่อมาต่อหน้าองคูพ่อปาริจิตอุ้มชูให้เฟื่องฟูสมปรารถนาโคนในวันเลดที่ประเสริฐอยู่ในโลก ท่านช่วยบรรดาเถิดอาวันนี้ลูกมากราบไหว้ขอพท น้องยอดใสนอกเกษตรขอมุทาคาบ้านุกหมูผู้ <Yes ิหานขอบนว่านกพเอิเทวดาให้มานําแบงใบสีคือตมมาคูคอมนอทกัน ทอดไรออกอยล่าคือพาสต้าผู้ไทยเฮารัตนภาผู้ลำรองโขยโนุชาน้องให้คุณนคำถวายล้ำให้อยู่ยิงสิ่งจัดกดิ์ให้ซอยหู รวยสุขทีมั่งมีเงินทองสิ่งใดนึกให้สมคอาอย่ามีมนมองทังกกายและังให้ญาติทรมันสร้างคอาดีเอาไว้คนบนช่วยนุ่นนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสะวาน ลำนุงขอให้หงงหงใสโลดแลบ,บไหอยามาตอกมองไปใสให้ตาแจ่มเดี๋ยวเห็นแสงประหังทานคงพระโ่อดมเจ้าย,าย้อนเ่าพุทธทานเอ้ยเจ้าเอ้ย กล้านกูสิรวยเฮงรวยทั้งหลับอกภายในห้องรับพินอยูไห่หนอคุณละทำให้มีไว้ยังตายไปให้โลกตาเทวดากใครย้อนสอสอนนั้นสั้นเพลินเจ้าเอินเจ้าเกินเจ้าเอิน 嘿呀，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 嘿呀。